And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับผม <laughs> แต่ว่าอาจจะสดใสช้านิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอสายๆหน่อยนะครับผมถึงจะสดใสนะครับเพราะว่าเกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเผื่อใครตกข่าวนะ วันนี้เกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะเพิ่มเติมนะครับวันนี้วันจันทร์นะไม่ใช่วันพฤหัสบดีนะครับผมปิดเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเก้าโมงเช้านะครับผมปิดสองชั่วโมงเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงนะครับผมถ้าตามประกาศเนี่ยก็จะเปิดให้เราได้เข้าไปเล่นกันนะครับสิบเอ็ดโมงเด้อผมว่าหลายคนน่าน่าจะทราบแล้วนะครับอาจจะมีบวกลบนะครับอาจจะเปิดไวกว่านั้นอาจจะเปิดช้ากว่านั้นนะครับปิดทำไมครับพี่ถึงปิดวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีแพ็คพิเศษของ Big Time and Show Time โปรตุเกสนะครับผมที่ได้รับผลโหวตกันมากที่สุดว่าอยากให้มีโรนัลโดเนี่ยเป็น Big Time นะครับเมื่อวานทำคลิปบอกไปแล้วนะครับเผื่อใครตกข่าวนะครับบอกเรื่องนี้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยว สิบเอ็ดโมงจะมีแพ็คนี้มาให้เปิดกันแต่ว่าณตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่รู้นะว่าเลเวลตันเท่าไหร่สไตล์อะไรนะครับสำหรับโรนัลโดนะครับแล้วก็ในแพ็คนี้มีกี่ตัวนะครับแต่คิดว่าถ้าถามผมน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับอันนี้คือเรื่องเก่าที่บอกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับสำหรับเรื่องใหม่ของวันนี้นะครับมีประกาศเพิ่มเติมด้วยแล้วก็มีแพ็คมาเสริมด้วยนะครับไม่ใช่แค่แพ็คพีโดนะสำหรับวันนี้นะแพ็คโปรตุเกสเนี่ยไม่ใช่แพ็คพีโดนะครับมีประกาศเพิ่มเติมเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Live Update Notice นะครับ Live Update ก็คือการปรับปรุงฟอร์มนักเตะนะครับผมตามฟอร์มในปัจจุบันนะครับเช่นใครทำผลงานในดีในชีวิตจริงนะฮะก็เป็นฟอร์ม A ฟอร์ม B อะไรประมาณนี้ใครทำงานผลงานแย่ในชีวิตจริงนะครับก็เป็นฟอร์ม D dog ฟอร์ม E ปกติในเกมนี้ก็จะมีแบบนั้นทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันที่จะถึงนี้เนี่ยก็คือวันที่เจ็ดใช่ไหมวันพฤหัสบดีนะครับผมพฤหัสบดีที่เจ็ดถึงสิบสามนะก็คือวันพุธนะฮะพฤหัสบดีที่เจ็ดถึงพุธที่สิบสามนะครับจะไม่มี Live Update นะครับก็คือฟอร์มนักเตะเนี่ยจะใช้ฟอร์มที่เป็นผลงานล่าสุดที่ as of ไปวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก็คือฟอร์มปัจจุบันนี้เลยนะครับใช้อ้างอิงฟอร์มปัจจุบันนี้เลยนะครับยะลากยาวไปนู่นเลยฮะก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตใหญ่ สองพันยี่สิบหก หรือว่าเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับยกตัวอย่างเช่นฟอร์มที่ทำให้นักเตะฟอร์ม A ฟอร์ม B นะนักเตะที่ฟอร์ม A ฟอร์ม B ฟอร์ม D นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของดอร์ทมุนด์นะครับแต่ดอร์ทมุนด์นะมันจะได้มันจะได้กิจกรรมฟอร์ม A ไงฟอร์ม A ต้อนรับ partner ใหม่นะครับทุกตัวเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อเนื่องไปหรือเปล่าอ่ะถ้าต่อเนื่องก็คือต้องต่อเนื่องนะครับคือประกาศของดอร์ทมุนด์เนี่ยพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าต้อนรับ partner ใหม่ใช่ปะทำให้นักเตะฟอร์ม A ทั้งหมดเนี่ยตลอดช่วงกิจกรรมนะครับแต่กิจกรรมมันจะหมดแล้วนี่นะฮะแต่ว่าพอมีประกาศว่าจะอิงตามฟอร์มปัจจุบันนะครับก็ดอร์ทมุนด์ก็เป็นฟอร์ม A อยู่แล้วลากยาวไปก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เลยเพราะฉะนั้นตัวดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าได้อานิสงส์โชคดีไปด้วยในตัวนะครับผมส่วนตัวอื่นนะครับผมที่ทำผลงานในชีวิตจริงได้ดีนะครับผมถ้าตัวดังๆยกตัวอย่างเช่นอังเคิลดิมาเรียเงี้ย ไม่ค่อยมีตัวค่าพลังสูง อันนี้เป็นการ์ด standard นะครับ แต่มันจะมีอันนี้มันจะมีผลกับการ์ดเขียวการ์ดม่วงการ์ดไฮไลท์ด้วยนะครับ ตัวดังๆไม่ค่อยมีฟอร์ม A นะ เพราะว่าเหมือนบอลมันหยุดเตะไปด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ได้แข่งก็จะเป็นฟอร์ม C ไปนะ ยกเว้นพวกนักเตะหรือลีกบางลีกกับทีมชาติบางทีมบางทีมทีมชาติทัวร์นาเมนต์บางทัวร์นาเมนต์ที่มีแข่งอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นนักเตะฟอร์ม E นะ ฟอร์มแย่สุดเนี่ยก็จะมีโรดี้นะครับผมก็ลากยาวไปนู่นนะอีก สอง สัปดาห์นะครับแฮร์รี่เคนโมฮัมเหม็ดซาร่าเอ็มบัปเป้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้ฟอร์มฟอร์ม C นะฟอร์ม C ขออภัยตกใจหมด <laughs> อันนี้ฟอร์ม C นะครับเนี่ยนักเตะดังๆก็จะไม่ค่อยมีทัวร์นาเมนต์แข่งนะก็จะเป็นฟอร์ม C ทั้งหมดนะครับเนี่ย <laughs> จะตกใจ อันนี้ฟอร์ม C หมดเลยฟอร์ม C หมดเลยนะฮะก็มีผลกับการ์ดอื่นๆด้วยนะครับผมการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวการ์ดม่วงนะครับ ย้อนกลับมาที่ประกาศนี้นะครับผมนอกจากจะบอกเรื่องของ Live Update หรือว่าฟอร์มนักเตะที่ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนถึงวันที่ สิบสาม แล้วเนี่ยยังบอกเป็นนัยยะด้วยนะครับว่ากำหนดการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตครั้งใหญ่เวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ หรือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นไปได้ว่าจะเป็นวันที่ สิบสาม นะครับก็คือวันพุธย้ำอีกทีหนึ่งถ้าอ้างอิงจากประกาศก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Daily Game นะครับผมนี่ประกาศนี้เลยนะครับ Daily Game เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนปรับปรุงเวลาก่อนหน้านี้นะครับผมที่จะหมดเขตเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับก็เปลี่ยนเป็นขยับเป็น สิบสาม เดือน แปด นะครับ สิบสาม เนี่ยจะตรงกับวันพุธนะครับช่วงเวลา แปดโมงห้าสิบเก้า ยู ที ซี นะครับผมถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็บวกไปอีก เจ็ด ชั่วโมงนะครับก็จะเป็น สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับผมหรือว่า สี่โมงเย็นนั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่าอันนี้ก็บอกว่าวันที่ สิบสาม แล้วประกาศเรื่องของ Live Notice เนี่ยก็บอกวันที่ สิบสาม ตรงกันนะครับนั่นหมายความว่าถึงแม้จะไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันพุธที่ สิบสาม แต่ถ้าดูจากปีก่อนๆก็เคยมีกรณีแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดูจากประกาศนี้เนี่ยกิจกรรมหลายๆอย่างจะปิด cut off วันที่ สิบสาม นะครับช่วงเวลา สี่โมงเย็นมีความเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เกมจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่วันพุธช่วง สี่โมงเย็นโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ลากยาวไปวันพฤหัสนะครับซึ่งวันพฤหัสยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะปิดถึงกี่โมงนะครับอาจจะช่วงบ่ายๆเย็นๆหรือค่ำๆหรืออาจจะปิดไปถึงวันศุกร์ไม่นานถึงขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกินวันพฤหัสนั่นแหละไม่งั้นก็คงปิดวันพฤหัสแล้วก็ลากยาวไปเหมือนบางปีเนี่ยลากปิดไป สามสี่ วันเลยนะแต่อันปีนี้ไม่น่าจะใช่นะครับและก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับผมน่าจะไม่มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับน่าจะเปิดให้เราเล่นกันยาวๆเลยนะครับผมดูจากอะไรครับดูจากภาพของแกเรตเบลที่หลุดออกมานะครับที่เป็น Big Time ซึ่งอาจจะเป็นแกเรตเบลแพ็ควนที่ให้เราได้เปิดกันในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับถ้าเป็นแพ็ควนก็ไม่ต้องอัปเดตอะไรฮะแค่เอาการ์ดเก่ามา ยำใหม่ รวมมัดใหม่นะครับผมให้เราเป็นแพ็คได้เปิดการรวมถึงแพ็คเขียว ถ้าเป็นแพ็ควนก็มีการ์ดเก่าอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมก็แค่จับกลุ่มการ์ดใหม่จัดแพ็คใหม่แล้วก็เอาใส่ให้เราได้เปิดกันแค่นั้น อาจจะไม่ต้องมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เผลอๆอาจจะยัดมาวันนี้เลยด้วยซ้ำที่ปิด สอง ชั่วโมงนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ประมาณนั้นนะครับผมพฤหัสบดีนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่มีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ให้เราได้เล่นยาวกันจนถึงวันพุธหน้านะครับผมช่วงเวลา สี่โมงเย็นก็จะปิดเพื่ออัปเดตใหญ่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ หรือว่า สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตราบใดที่พี่โคยังไม่ได้ประกาศเป็น wording ชัดเจนว่าจะปิดวันไหนถึงวันไหนวันพฤหัสนี้ไม่มีปิดเนี่ยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับฟังและวิเคราะห์ตามให้ดีๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมบอกผิดนู่นนี่นั่นนะครับผมเนาะเล่นยาวๆลากยาวๆกันไปนะครับผมแต่คุณไม่ต้องเหงาครับนอกจากแพ็คพี่โดแล้วเนี่ยวันนี้นะครับผมก็มีแพ็คมาเสริมเป็นกำลังเสริมให้กับแพ็คพี่โดด้วยนะครับผมนั่นก็คือแพ็คนี้ครับ <laughs> เอาดิ Epic Japan จ้า โอ้โห โหดแค่ไหนล่ะ ปกติแพ็คพิเศษตอนนี้มันจะมี skill พิเศษ สาม ตัวแล้วใช่ปะแต่แพ็คญี่ปุ่นเนี่ยฮะยังมี skill พิเศษแค่ สอง ตัวนะฮะฮิเดโตชิ นากาตะร่างกลางรุกนะครับผมกับ skill Phenomenal Pass นะครับทูอิโร skill พิเศษ Fortress นะครับผมแล้วก็มาซาชิโอกุโระนะครับไม่มี skill พิเศษนะครับนี่ก็เป็นร่างทีมชาตินะครับลิขสิทธิ์โดยตรงเลยนะครับมีให้เปิดกันวันนี้เลยนะครับเพิ่มเข้ามาวันนี้นะฮะพร้อมกับแพ็คของ Big Time พี่โดนั่นเองนะครับผมเผื่อใครเหงาเผื่อใครเป็นสายญี่ปุ่นนะครับจะว่าไปเนี่ยคนญี่ปุ่นเล่นเยอะมากแน่นอนนะครับแล้วก็เปิดเยอะแน่นอนนะฮะไม่งั้นเขาคงไม่ทำมาต่อเนื่องแบบนี้นะเป็นเกมของเขานะและจะว่าไปพวกเราก็มีสายญี่ปุ่นเหมือนกันนะผมรู้นะมีคนทำสายเอเชียสาย เอ เอฟ ซี สายญี่ปุ่นมีอยู่นะครับผมก็ประมาณชนิดแลนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมเดิมต่อเนื่องนะครับผมเนี่ยแคมเปญของดอร์ทมุนด์เนาะอ๋อ live update form A ของดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาไปถึงวันที่ เจ็ด ครับทุกคนนะถ้าตามประกาศเนี่ยนักเตะดอร์ทมุนด์เนี่ย live update form A ทุกคนเนี่ยไปถึงวันที่ เจ็ด นะครับแต่ถ้าจากประกาศต่อเนื่องเนี่ยเหมือนก็จะได้อานิสงส์เพิ่มไปอีก หนึ่ง สัปดาห์ประมาณ หก วันนะฮะก่อนวันพุธที่ สิบสาม นะครับผมเพราะว่าจะใช้ live update ล่าสุดที่ตัดรอบไปวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับยาวๆไปนะฮะก่อนอัปเดตนะครับกิจกรรมอื่นๆเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะมียัดกิจกรรมอะไรมาใหม่หรือไม่นะครับผมแต่คิดว่าไม่นะครับเพราะว่าที่เหลือก็ใส่ไว้หน้าเว็บมาหมดแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่ในเกมอยู่แล้วครับโอเคครับก็เดี๋ยวเกมเปิดเจอกันนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับใครจะเปิดตามล่ายังไงก็เตรียมทองไว้เลยนะครับผมใครจะทำ ไอ ดี ไก่ใครจะรี ไอ ดี นะฮะใครจะเสริมทัพพี่โดถึงแม้ว่าจะเป็นร่างอายุปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้พี่โดร่างวัยรุ่นร่างปีกเนี่ยร่างแมนยูร่างมาดริดร่างยูเว่มีความเป็นไปได้น้อยถึงน้อยที่สุดหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีโอกาสได้เล่นก็คงได้เล่นภาคการ์ดแบบนี้แหละครับอ่ะหรือไม่ก็ต้องไปรอลิขสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับผมที่จับมือกับ eFootball นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวโดยตรงของเจ้าตัวเนี่ยคงยากมากนะครับเป็นนะครับประมาณนี้ครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องรีวิวใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ